สวัสดีครับวันก่อนมีธุระแถวโคราชนะครับขับรถไปถึงปากช่องระหว่างทางก็แวะกินข้าวกันนะครับผมไปเจอร้านกระเพาะปลาก๋วยจั๊บข้างทางร้านหนึ่งอร่อยมากอยากจะมาฝากทุกคนนะครับอร่อยแบบภัตตาคารเลยชื่อร้านแม่ชมพู่ก๋วยจั๊บกระเพาะปลากลางดงนะครับพิกัดอยู่ติดกับท้าวเวสสุวรรณกลางดงเลยอยู่ก่อนถึงนะครับคุยกับพี่เจ้าของร้านแล้วเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาได้ไม่นานแต่ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาขายกระเพาะปลาก๋วยจั๊บที่ตลาดนัดที่จังหวัดปราจีนนะครับขายมานานกว่า20กว่าปีแล้วแล้วก็ขายดีมากๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อยากเปิดร้านแล้วก็มาได้ที่ตรงนี้พอดีร้านบรรยากาศดีมากนะครับจอดรถได้ทั้งหน้าร้านหลังร้านเลยมาที่นี่ต้องมากินกระเพาะปลากับก๋วยจั๊บนะครับขึ้นป้ายขนาดนี้ไม่สั่งก็ถือว่าพลาดแล้วล่ะครับจริงๆเขามีอาหารหลากหลายอย่างนะแต่เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ไฮไลท์กันก่อนนั่นก็คือกระเพาะปลาที่นี่มีทั้งกระเพาะปลาแบบบ้านๆก็คือแบบใส่หน่อไม้ใส่เลือดใส่เส้นนะฮะแล้วก็กระเพาะปลาแบบเหลาหรือว่าแบบภัตตาคารเลยที่นี่ก็จะเลือกใช้กระเพาะปลาแบบอย่างดีเลยนะครับคือกระเพาะปลาแห้งตามท้องตลาดนะฮะมันจะมีแบบหนักกับแบบเบาแบบหนักมันจะอมน้ำมันมากหน่อยกับอีกแบบนึงคือแบบเบามันจะอมน้ำมันน้อยหน่อยแต่ว่าราคาสูงกว่านะครับเวลามาตุ๋นมันก็จะอร่อยกว่าด้วยแล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วยหม้อนี้นะครับจะเป็นกระเพาะปลาแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยหลักๆแล้วก็จะมีกระเพาะปลามีหน่อไม้มีเห็ดหอมมีไก่มีเลือดไก่นะครับอันนี้บอกเลยน่ากินมากๆเป็นสูตรที่เขาขายมา20 ปีแล้วนะครับที่ว่าคนต่อแถวร้านแทบแตกกันทุกวันนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่นกกระทาชามนี้ราคา50 บาทนะครับทุกคนนี่ผมไม่ได้บอกราคาผิดนะ50 จริงๆเหมาะสำหรับคนมาไวไปไวแล้วอร่อยด้วยนะครับที่สำคัญอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยรสชาติกลมกล่อมกระเพาะปลาชิ้นใหญ่นุ่มเครื่องแน่นคืออร่อยเกินราคานะผมว่าแต่ถ้าอยากลิ้มรสแบบพรีเมียมมาดูอันนี้นะครับเป็นกระเพาะปลาแบบเหลาปรุงชามต่อชามและเดี๋ยวลองทายดูว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูวิธีทำของเขากันก่อนเลยนะครับเริ่มจากการตักน้ำซุปใส่หม้อน้ำซุปนี่เขาก็ปรุงเป็นน้ำแดงมาแล้วนะครับแล้วก็เคี่ยวผสมยาจีนสมุนไพรต่างๆไว้แบบเข้มข้นเลยล่ะหอมมากๆจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมกับเนื้อไก่นะครับพอมันเดือดก็ใส่กระเพาะปลาที่ต้มแล้วลงไปแล้วก็ใส่แป้งมันนิดหน่อยโอ้โหดูกระเพาะปลาดิครับมันใหญ่มากนะเนี่ย3ชิ้นเต็มหม้อเลยเสร็จแล้วก็เสิร์ฟใส่หม้อร้อนครับเดือดปุดๆแบบนี้ปิดท้ายด้วยเนื้อปูและไข่นกกระทาหม้อนี้ราคา129 บาทครับคือมันราคานี้ได้ยังไงก่อนแบบนี้ที่เคยไปกินตามร้านอาหารเนี่ยต้องมี250 อัพนะครับแต่นี่129บ้าไปแล้วและดูความใหญ่ความอลังการนะฮะกระเพาะปลาเนี่ยชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำและเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนแต่ว่ายังมีความเด้งๆอยู่น้ำซุปก็รสชาติหวานๆเค็มๆพอดีนะครับแล้วก็มันจะหอมพวกเครื่องสมุนไพรของเขาด้วยอร่อยมากทำไมไม่อยู่แถวบ้านผมเนี่ยส่วนหม้อนี้เป็นเอ็นตุ๋นน้ำแดงนะครับทำแบบเดียวกับกระเพาะปลาเลยแต่ว่าเป็นเอ็นหมูตุ๋นแทนแล้วก็ใส่เม็ดเก๋ากี้ลงไปด้วยอันนี้ก็เข้าท่าดีนะได้รสสัมผัสที่แตกต่างไปอีกแบบแล้วมันก็เข้ากันดีมากเวลาเอามาทำกระเพาะปลานะครับหม้อนี้ราคา199 บาทแล้วก็มาดูก๋วยจั๊บกันหน่อยก๋วยจั๊บที่อร่อยเนี่ยเส้นต้องเป็นแบบนี้นะฮะต้มเสร็จแล้วต้องออกมาเป็นยางๆหน่อยก๋วยจั๊บที่นี่เขาบอกมี10 อย่างครบตามตำราเลยอันนี้จะเป็นตับลวกแล้วก็จะมีหมูทอดนะฮะเป็นหมูหมักแล้วเอามาทอดใส่แทนหมูกรอบแล้วก็จะมีเครื่องในนะครับเป็นปอดกับไส้ใหญ่ตุ๋นพะโล้จนเปื่อยเลยแล้วก็มีหนังหมูอันนี้อร่อยนะไม่ได้เห็นนานแล้วบางร้านก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับอันนี้แล้วก็มีเต้าหู้มีเลือดหมูมีไข่ต้มน้ำซุปเขาหอมหอมเรียบร้อยแล้วครับก๋วยจั๊บน้ำข้นพิเศษชามนี้ราคา60 บาทของแท้ต้องมาในชามตราไก่แบบนี้นะฮะให้ดูเครื่องเขาซะก่อนเครื่องเยอะจัดเต็ม มากๆ หรือถ้าใครมากันหลายคนแนะนำให้สั่งแบบนี้เหลาจับเอ็นตุ๋นนะครับเป็นเครื่องก๋วยจั๊บล้วนๆไม่ได้ใส่เส้น แล้วก็พิเศษเพิ่มเอ็นตุ๋นเข้ามาด้วย ใส่มาในหม้อใหญ่ๆแบบนี้กินได้ 2-3 คนนะฮะราคา 159 บาท นอกจากก๋วยจั๊บกระเพาะปลาที่อร่อยแล้วนะครับที่นี่ยังมีอาหารอื่นๆ อีกเยอะเลย นี่คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ราคา 79 บาทเขาผัดได้รสชาติโอเคเลยนะครับเส้นนุ่มหอมกระทะแล้วก็รสชาติดี เวลาจะกินนะครับเพิ่มความจัดจ้านด้วยซอสพริกนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็จะมีข้าวผัดปูราคา 89 บาทข้าวผัดก็รสชาติใช้ได้นะครับผัดแห้งๆหอมกระทะคืออาหารทุกอย่างเขาใส่ใจทำนะครับมันเลยออกมาอร่อยแบบที่มันควรจะเป็นทุกจานเลยแล้วก็จะมีสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเครื่องเยอะจานใหญ่รสชาติเผ็ดนำมาเลยนะครับขี้เมาจริงๆจัดจ้านสุดๆจานนี้ราคา 89 บาท แล้วก็จะมี3ชั้นคั่วพริกเกลืออันนี้อร่อยนะฮะแนะนำกินเป็นกับข้าวกับแกล้มก็ได้จัดจ้านมากๆดูจากพริกที่เขาใส่ลงไปเนี่ยฮะใส่ไม่ยั้งเลยอย่างที่บอกที่นี่สุดโต่งจริงๆเผ็ดคือเผ็ดนะครับจานนี้ราคา 159 บาท มาดูแบบทอดๆกันบ้างจานนี้คือหมูทอดจิ้มแจ่วเป็นหมู3ชั้นหมักแล้วก็เอาไปทอดทั้งชิ้นทอดมาดีมากนะครับกรอบนอกนุ่มในจานนี้ราคา 100 บาท แล้วก็สั่งปีกไก่ทอดมาแก้เผ็ดหน่อยนะครับปีกไก่ทอดใหม่ๆอร่อยดีเพลินๆดีนะครับจานนี้ราคา 129 บาท ปิดท้ายด้วยน้ำลำไยกับกระเจี๊ยบคือน้ำลำไยอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยจนแบบต้องซื้อกลับอ่ะอย่าพลาดนะอันนี้บอกเลยใครที่ผ่านมาอำเภอปากช่องตำบลกลางดงนะครับอย่าลืมแวะที่ร้านก๋วยจั๊บแม่ชมพู่ร้านนี้อร่อยบรรยากาศดีแวะแล้วไม่อยากจะไปไหนต่อเลยนะฮะของอร่อยเพียบไม่ได้มีดีแค่ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาแน่นอนรายละเอียดและพิกัดเบอร์โทรดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ